Yellow ผมไม่ต้องบอกคุณประสิทธิภาพของเกมนี้เลย มันก็คือเกมที่ เฮ้ย เด็กเปรตภาค2โอ้โห epic มากเลยผมลองมาอ่าน ไอ้นี่กันนะ ลงมาอ่าน คอมเมนต์ดูกัน น่ากลัวมากเลยทุกคน ไอ้ด่านที่2อะพอดับ ไฟดับลูกกระตาของน้องเป็นสีแดงอะ คำเตือนคนที่กลัวผีห้ามเล่นเด็ดขาดไม่งั้นอาจจะช็อกตายได้เลย ขอบคุณมากที่เตือน เอาสักกูไม่อยากเล่นเลย โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหม ตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้ามาเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ Night one the sister is time for bed the อะไรวะเนี่ย Is that what you think? เนี่ยเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะทุกคน โอ้จะว่าไปเกมนี้ก็ลื่นกันนะ ลื่นกว่า Half-Life ด้วยซ้ำอะ วันนี้ลูกพ่อ หน้าตาสวยเหมือนกันนะเนี่ยเราอะ วันนี้ หลังจากภาคหนึ่งมาแน่อะไรวะเนี่ย Feed the baby get baby เอออ้าวชิบหายแล้วเผลอทำเด็กตก โอ้ภาคนี้มีการเด็กตกแล้วร้องไห้ด้วยเว้ย มาภาคก่อนมันโยน มันโยนแล้วรับ มันโยนทิ้งเด็กไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ไงคือ เนี่ยนี่อะไรวะเนี่ย get better from นี่ อะไรวะ คือเป็นขนมปังด้วยเว้ย ไอ้เบบี้หิวอีกแล้วเหรอวะ เนี่ยหยิบนมแม่มันเลย เอาแดกเองได้ไหม เอาแดกเองไม่เหมือนบ้านกูเลย โอ้ย เวรแล้วมึงมาอยู่นี่เดี๋ยวนี้เลยเด็กเวร ดินกินซะ โอ้โห คอนเซปต์เดิมเลย มึงกินแล้วมึงขี้เนี่ยนะ โอ้โห แม่ง ไอ้นี่แม่งตัวเดียวกันไหมนะแม่งกินทีแม่งขี้แล้วเว้ย โอ้ไม่ถึงวิ ไม่เว้ยแต่ภาคนี้มันหายตัวได้ด้วย โอ้โห ไอ้นี่ลูกสารปีศาจอย่างแท้จริงเลยฮะ โอ้ยดี มาทำอะไรตรงนี้ โอ้โห แม่งเปลี่ยนแพมเพิร์สทีแม่งยิ้มเลยเว้ยนี่ มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอวะกูถามจริง เวนเกลียดหน้ามึงเวลามึงยิ้มมากเลย เอาเล่นกันลูก มาเล่นกัน มา
พูดกับใครวะ
มาเล่นกันลูกมา
ไม่เบา
มา ทิ้งโยนเตียงแม่งเลยตรงนี้ เอาปิดไฟใช่ไหม เดี๋ยวปิดไฟอะ Task complete Close the door ปิดประตู Which อะไรวะเนี่ย Watch TV on the sofa ไปดูทีวีตรงนี้ใช่ไหม โอเคฮะ จัดไปไฟกระพริบ เวน อ๋อไอเด็กเปรตมึงร้องอีกแล้วผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าไอ้นี่มึงดูอะไร เอาเปิดช่องดูดีกว่า หัวสคริปต์กูเหลืองเลยเวน กูไม่เปิดแม่งแล้ว โอเด เอาชิบหายเลยเด็กหายเหมือนเดิมเลย ไอเด็กเวนมึงมาไหน อยู่ไหนเอาอยู่ด้านล่างนี่เองวะ เฮียพามันไปนอนเหมือนเดิม มึงตื่นมาได้ไงเนี่ย อ๋อสเต็ปเดิมเลยอะอย่างนั้นแหละโอ้เด็กไม่ร้องไห้แล้วไปเอาปิดไฟอะ ปิดไฟไปเลยทีเดียว เนี่ยไปแล้วเอามึงเปิดประตูเฉยอีเด็กเป็ด เฮ้ย ไปนอนนั่งโซฟาต่อดีกว่า เนี่ยนั่งดูโซฟาตรงนี้เลย หลับไหม วันนี้หลับด้วย ผ่านยังไง If funny you thought you not to do อะไรสักอย่างนะ ไม่รู้เหมือนกันแหละ ผมไม่ได้ขอนะเว้ยนี่ มีทั้งทวิตเตอร์มีกุญแจ จะมา เป็นล็อก เนี่ยมันเนี่ย โอเคผมไม่ฟังมันแล้วกันขี้เกียจฟังขี้เกียจแปลฮะ พูดเจ็บคอหรือเด็กมันยังอยู่ไหม ว่าอะไรแม่งหายแน่นอน ไอเด็กนี่ไว้ใจไม่ค่อยได้อะแม่งหายตลอดเลยอยู่ไหน ผมไม่ได้อยู่นี่ด้วย ทำอะไรอยู่ลูกมึงดูอะไร มึงดูอะไรเพี้ยนเพี้ยนป่ะเพื่อน ฮะถามจริงมึงดูอะไร กูดูสีส้มโอเค ดีฮะไอ้นี่มึงไม่ดูอะไรแปลกๆก็บุญแล้ว <laughs> มึงไม่ดูอะไรแปลกๆก็บุญแล้ว <laughs> มาอย่าหัวเราะมากเลยโอ้ ชิบหายแล้วเด็ก ไอเด็กเปรตมึงปิดไฟใช่ไหม มานี่โอ้อยู่ในเหรอนั่งใช่ไหม เนี่ยโอ้โหไม่กินกับขี้อีกแล้วโอ้โหกูเบื่อมากเลยกูเป็นเพื่อนมึงตั้งแต่ภาคหนึ่งนะตอนนี้ มานั่นมันของปลอมมันนี่ของแท้เลยครับ เอาชิบหายแล้ว มึงตามมาด้วยเลยไม่ต้องตามมามึงอยู่โน่นแหละมึงหนีนะเว้ยอย่าหนีนะ อย่ากูนะมึงหนีอ่ะ โอ้โห โห แล้วในห้องนี้เปิดโอ้โหอย่าบอกนะว่าแพมเพิร์สมีพลังวิเศษด้วย โอ้โหแพมเพิร์สมึงมีชีวิตไม่เปิดประตูได้ด้วยโอ้โห เป็นเพิร์ด open door เลยนะเว้ย จอนมาก โอเค โอ้กูตกใจ ไอเด็กเวน นี่มึงลูกปีศาจใช่ไหมเนี่ยมึงน่ากลัวภาคหนึ่งอย่างนี้เนี่ยเวนนะ พาเด็กไปนอนเหมือนเดิมเลย เริ่มเบื่อกับไอ้พวกนี้แหละ โอ้เด็กไม่ร้องนะเวยนี้อ่ะผมจะคุยกับไอ้เด็กนี่เป็นการส่วนตัวแล้วกันนะ มึงเป็นใครมึงเป็นตัวอะไรมึง เป็นอะไรมึงเป็นลูกหลานปีศาจหรือเปล่าโอเคใช่ไหมครับกูปิดไฟก่อนเลยกูกลัวกูเด็กเวรนี่มาก โอ้ตอนนึงตอนกูปิดไฟนี่น่ากลัวกว่าเดิมด้วยเวน เวนเชียว ไอห้องนี้กูสงสัยอย่างนึงมึงเปิดเองได้ไง ห้องนี้ก็ยังเปิดได้อยู่ แล้วก็จะ ไปนั่งดูทีวีเหมือนเดิมฮะดีนี่มึงไม่ดูเลยแปลกๆ กวยนี่แม่งดู รู34มากเลยรู34คือหลังจากที่ผมสังเกตเกมนี้มาสักพักหนึ่งแล้วผมขอบอกเลยว่า กูต้องปิดเน็ตเล่นใช่เพราะมันมีโฆษณา แล้วมันมี อะไรสักอย่าง โอ้กูไม่ไว้ใจเด็กอย่างแรงเลยฮะกูไม่ไว้ใจเด็ก มันต้องหนีแน่นอนฮะ อยู่ไหมโอเคครั้งนี้อยู่ฮะ แค่ยังไม่แปลกฮะไอห้องนี้เปิดอยู่ได้ไหมโอ้โหเปิดมาแล้วล็อกเก็ต มันล็อกฮะ โอ้ย เด็กแม่งก็ร้องอีกโอ้โหมึงร้องทุกวันเลยใช่ไหม โอ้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ ปิดไฟ ปิดไฟอะ โอ้ย เอ้าเฮ้ยอะไรวะ ฟีดมี ป้อนฉันอะไรวะ ใช่ไหมมันแปลว่า ผมถามคำถามอย่างหนึ่ง คุณเจอแบบนี้แล้วคุณจะไปไหมผมไม่ไปอะกูปิดประตูหนีไปเลย โอเคผมว่ามันต้องปิดประตูแน่นอนกูดูสภาพแบบนี้กูเล่นเกมผีมาต้อง20กว่าเกมไม่20หรอก100กว่าเกมเลยตอนนี้ เล่นเกมผีมาตั้งแต่7 ขวบและตอนนี้ ผม11 ปีแล้ว กี่ปีแล้วไม่รู้ที่เล่นเกมผีมาโดยตลอดชีวิตเนี่ย โอ้เชี่ยโอ้เชี่ยโอ้เชี่ย ไม่ต้องสงสัยเสียงเมื่อกี้เนี่ยน้องผมร้อง โอ้โหเด็กหน้ามึง ugly มาเลยกูถามจริงมึงเป็นศัลยกรรมก็ดีเหมือนกันนะโอ้มันกินแล้วขี้อีกแล้วเวนเอ้ย อยู่นี่เลยไอเด็กเวน โอ้ไม่ร้องอีกแล้วรำคาญมากเลยเออร้องได้ยังไอเด็กเป็ด เวน โอ้ยเชี่ยตกใจอีกโอ้ไอเด็กเวรเอ้ย กูหนีก็แล้วกูหนีก็แล้วกูไปเร็วมันจะตามล่ากูยังไม่ได้โอ้ยอะไรวะกูลงห้องนี้ก็ได้กูลงห้องนี้ก็ได้ กูลงห้องนี้ก็ได้โอ้เปิดประตูไม่ได้อีกโอ้มันจะมาล่ากูแน่นอนเว้ยแล้วเว้ยแล้ว มันจะเปิดประตูได้ไหมอันไม่นั่นอะไรวะ This man and he's in
เอ้ย
pick up หรือว่ามารปราบเด็กเหรอโอเค มึงมาเดี๋ยวนี้เลยเด็กเวร มึงตายซะไอ้ลูกหลานปีศาจกูรู้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วมึงต้องไม่ใช่คนแน่นอน มึงตาย โหมันเป็นเหล็กดอไปเลยเว้ยนู่น โอ้โห
ปหนึ่ง
ไหนๆก
เข้าไป็ในห้องแม่ แบตนู่นเหลือ70อ่ะ โอ้โห เปิดโทรศัพท์ค้างไว้แบตเหลือ30%
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ได้
มึง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตอนนี้ก็เป็นคนแล้วใช่ไหมช่วยใช้พลังที่เหลือในการลบสิ่ง ปฏิกูลต่างๆที่ทำไว้ด้วยนะโอเค
ไม่งั้นเราจะ
มันไม่ลบแล้วแต่กูลบเองก็ได้ แหม ลบเองเนี่ยมันเนี่ยทำจริง กูวางไว้ตรงนี้เอ้ยอันนี้ไม่ลองด้วยเว้ย มึงระแวงแหละ ไอ้นี่มึงเสือกไม่ร้องเฉยไหนลองดูดิ โอเคยังร้องเหมือนเดิมนะ โอเคครับผมว่ามันจะ take baby to bed โอ้ยตกใจ โอ้โห โอ้โหเอาก็ไม่ได้กูไปเฉยโอ้โหโอ้โห Good night ฝันดี กูฝันดีหรือว่าฝันร้ายคืนนี้วะเนี่ย ขอบอกแล้วว่าเกมนี้จบยังวะโอ้จบแล้ว Night One เกมนี้เป็นเกมที่ ultimate สุดๆเลยฮะ เป็นเกมที่คุ้มค่ามากๆผมอยากให้มันมีภาค2มากเลยวะ จะว่าไปนี่กี่ทุ่มแล้ววะ โอ้ใส่ 3-4 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่มครึ่งนะนี่ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ไม่มีใครกดแชร์กูดูเลยกดไลค์ก็พอแล้ว subscribe ด้วยก็พอแล้ว กดไลค์ก็พอแล้ว กดไลค์ก็พอแล้ว กูเลยมาเคลียร์แล้ว ให้เอาง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ จะทำอะไรก็ได้ dislike ก็ได้ช่างมันเถอะเวน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บาย